เฮ้ย นั่งเศร้าทำไมวะ ประสิทธิโชค
ใช่
มีพวกมึงเท่านั้นแหละที่ให้เกียรติกู ไม่เรียกกูว่าไอ้เตี้ย อยู่กับสโนไวท์ก็ดีแล้ว
ไม่น่าออกมาดิ้นรนเลยกู
แม่งเอ้ยถ้ากูรู้ว่าเจ้าของร้านเป็นคนแคระ กูไม่มาทำงานหรอกไอ้สัส
โหยแล้วจะมาทำไมอ่ะ ไม่ต้องมา love you อยู่แล้วโหเธอไว้ใจหน่อยดิ
กูต้องหาทางแก้แค้นไอ้คนที่มันไม่เรียกกูประสิทธิโชค
ไอ้เหี้ยเนี่ย
กูนึกออกแล้ว
ไป ไหน พี่เตี้ย
มนุษย์แคระ แปลงร่าง เดี๋ยวเถอะมึง กูจะหลอกให้ขนตูดลุกตั้งเป็นหน่อไม้ฝรั่งเลย ในฐานะที่ไม่เรียกกูประสิทธิโชค ไอ้บอยก่อนเลยมึง
แหม ไปใต้สะพานก็ได้นี่
เราไม่โอ้โห
ไอสัตว์เตี้ยตกใจหมดเลย อะไรของมึงวะเนี่ยฮะ
เลือด ผีมันต้องมีเลือดนี่หว่า
เดิน
เดี๋ยวก่อนให้กูคิดก่อน
พอมันกินแล้วเราก็เข้าหา
ไม่ต้องมาเสือกสอนกูหรอก กูเล่นกินเงินกันนะเว้ย
สงสัยยังนะกลัวไหมพอ
น้อยออก โอ้โห ที่แรกแม่งก็เป็นเลย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ผมก็ต้องใช้เทคนิคเพิ่ม
นั่นไงกูว่าแล้วตั้งแต่เมื่อวานแล้วยังไม่มาเก็บเลยโอ้โหทำไมมันเยอะอย่างนี้เนี่ยนี่ของกูหลังเดียวหรือทั้งหมู่บ้านวะเนี่ยฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเก็บกูจะแดกให้หมดเลย โอ้โหผีหัวขากเว้ยโอ้โหอะไรน่ากลัวอย่างนี้นี่ผีหัวขากต้องเชื่ออังนี่ละผีหัวขากอุ้ยน่ากลัวน่ากลัวเหลือเกินผีหัวขากผีหัวขากหัวขาก มึงออกมาเลยออกมาโอ้ยผีหัว เอาขยะไปด้วยเลย มาจากไหนเนี่ยไอ้เหี้ยเอาหัวมึงไปด้วยไอ้ชิบหาย ไปเลย เดี๋ยวแม่งโดนมีอีกตัวเปล่าวะฮะ แม่งเอาเส้นเหนื่อยเลย
เออ เออ
โอ้โห ไอสัตว์เลย
ไปหาหมอก่อนดีกว่าไหม
มันให้พามารดน้ำมนต์ครับหลวงพ่อ
สภาพอย่างเงี้ยน้ำมนต์เอาไม่อยู่หรอกโถไอ้เตี้ย
กูสูตายแล้วไอ้สัตว์
ไปหาหมอดีกว่าประสิทธิโชค
เฮ้อ